ผมให้ดูนะครับ แอปเขาเป็นอย่างนี้นะ เขาจะมี Standard Mode Modify นะ กดให้ดูก่อน Standard นะเขาก็จะมีนี่ เอ ไอ Diesel เอ ไอ Gasoline Ultra Sport นะครับ คือถ้ารถเดิมๆอ่ะที่มันไม่ได้ทำอะไรเราก็เลือกเป็นอ่า Standard Mode นะครับ แล้วก็ถ้าง่ายก็คือตั้งเป็น Gasoline เอ ไอ Gasoline หรือ เอ ไอ Diesel นะครับ ใช้ดีเซลก็ เอ ไอ Diesel นะครับ ใช้เบนซินก็ เอ ไอ Gasoline หรือว่าถ้าอธิบายให้ฟังถ้าเป็น เอ ไอ เนี่ยมันจะมาตามตีเรานะ คือเรากดเยอะมันก็จะมาเยอะ กดน้อยก็จะมาน้อย อันสุดท้ายก็คือ Ultra Sport ผมจะเล่นให้ดูนะ ผมเหยียบไว้พันห้าร้อยรอบนะ แล้วผมเร่งอันนี้นะ ผมเร่งปื๊ดเลยนะ เห็นไหมสองร้อยห้าสิบแม่งขึ้นมานู่นเลยนู่นสองพันห้าโอเคนะอ่ะผมปิดนะ นี่ผมปิดลงมาอยู่ที่พันห้าร้อยรอบเท่าเดิมเห็นไหมครับ นะเนี่ยผมเหยียบเท่าเดิมนะมันเลยกลับมาที่เดิมนะ แต่ผมแนะนำให้เลือกเป็น เอ ไอ Gasoline ครับ นี่พอผมกด เอ ไอ Gasoline ขึ้นมาอีกหน่อยนึง กล่องคันเร่งนะครับ Extreme Evo นะ ใส่คันนี้ Vellfire นะ Toyota Vellfire ครับ ไป test มาแล้วแต่ว่าลืมถ่ายไว้แต่โอเคอ่ะพี่เจ้าของรถเขาบอกว่าดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บนะครับ เก็บเข้าไปเลย ไม่ต้องมีไม่ต้องจอบอกเขาบอกจอไม่ต้องโชว์ก็ได้ เก็บเข้าไปเลยสายหมกสายหมกนะ ใช้งานโอเคดี ติดได้นะครับ ติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้ <laughs> ตอนติดไม่ได้ให้ดู ผมให้ดูนะครับ แอปเขาเป็นอย่างนี้นะ เขาจะมี Standard Mode Modify นะ กดให้ดูก่อน Standard นะเขาก็จะมีนี่ เอ ไอ Diesel เอ ไอ Gasoline Ultra Sport นะครับ คือถ้ารถเดิมๆอ่ะที่มันไม่ได้ทำอะไรเราก็เลือกเป็นอ่า Standard Mode นะครับ แล้วก็ถ้าง่ายก็คือตั้งเป็น Gasoline เอ ไอ Gasoline หรือ เอ ไอ Diesel นะครับ ใช้ดีเซลก็ เอ ไอ Diesel นะครับ ใช้เบนซินก็ เอ ไอ Gasoline หรือว่าถ้าอธิบายให้ฟังถ้าเป็น เอ ไอ เนี่ยมันจะมาตามตีเรานะ คือเรากดเยอะมันก็จะมาเยอะ กดน้อยก็จะมาน้อยอันสุดท้ายก็คือ Ultra Sport นี่ครับ Ultra Sport ร้อยหกสิบกว่านะครับ เลือกได้ ผมจะเล่นให้ดูนะ ฮึบ นี่นะ เอานะ ผมจะเหยียบ ผมเหยียบไว้พันห้าร้อยรอบนะ เรียงยากเว้ยอ่ะ นี่นะพันห้าร้อยรอบนะ แล้วผมเร่งอันนี้นะ ผมเร่งปื๊ดเลยนะ เห็นไหมสองร้อยห้าสิบแม่งขึ้นมานู่นเลยนู่นสองพันห้าโอเคนะอ่ะผมปิดนะ นี่ผมปิดลงมาอยู่ที่พันห้าร้อยรอบเท่าเดิมเห็นไหมครับ นะเนี่ยผมเหยียบเท่าเดิมนะมันเลยกลับมาที่เดิมนะ ผมไม่ได้เหยียบมากกว่านี้นะ นะ แต่ผมแนะนำให้เลือกเป็น เอ ไอ Gasoline ครับ นี่พอผมกด เอ ไอ Gasoline ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อ่าเห็นไหม สุดท้ายแล้วต้องไปลองขับครับ แล้วจะรู้นะว่าโอเคไม่โอเคยังไงนะ อีกสองอันให้ดู Modify ก็คือรถที่ทำเครื่องมาแล้ว พวกดันลงดันรางอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อันสุดท้ายเป็น truck mode นะครับ ก็คือน่าจะเป็นรถกระบะนะ เนี่ยมีเนี่ย ramp mode มีเคยบรรทุกหนักอะไรอย่างเงี้ย คือแบบน่าจะเป็นรถแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ รถเอ่อรถคอกรถอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเลยให้ตั้งอันนี้นะ อันล่างผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรบ้างเนี่ยมีปิดเปิด อันนี้น่าจะเป็นเดินหอบ ตั้งเดินหอบส่วนกุญแจนี่ผมไม่แน่ใจนะ ไม่ตั้ง เดี๋ยวมันปลดไม่ได้ แล้วก็เวลาขับถ้าเราเปิดแอปเนี่ยมันจะมีมันจะมีความเร็วบอก ถ้าโทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับ ถ้าจะต่อแอปให้เปิดเปิดไอ้นี่ด้วยอะไรนะ พิกัดอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเปิดพิกัดเปิดตำแหน่งด้วยนะครับ เนี่ยนะ ไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่ต่อกันนะ เพราะมันต้องใช้ตำแหน่งด้วย ส่วนวิธีการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูในคลิปนะครับ ไม่ยากก็ดึงปลั๊กออกเสียบแล้วก็เซตค่า ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว คือตอนตอนที่ผมติดผมลืม ผมลืม ผมลืมไอ้นี่ให้ผมไม่เซตละขี้เกียจเซตละ ก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปมาให้เนาะ คันนี้สันคิ้วก็มีนะครับ เคยใส่เคย test แล้ว คันนี้เป็นเอ่อ Vellfire ปี สิบสี่ นะครับ ใครท่านใดเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้า Evo Extreme นะครับ ผมมีจำหน่ายนะ คือผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเขาอยู่ศรีราชาอะไรเงี้ย ทักถามผมได้นะ ทักมาซื้อกับผมได้ ผมมีมีขายนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะที่มีนะ ฝากนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ